สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับผม ผมเอกฟรีดอมนะครับ วันนี้เราจะลองไปฟาร์มที่เกาะคลาสสิกนะครับผม ซึ่งเว้นช่วงไปนานและลืมไปฟาร์มเกาะคลาสสิกให้ดูเลย ซึ่งตอนนี้นะครับเกาะที่แก้ bug ไปก็มีอยู่หลายเกาะนะ อย่างเช่นตอนนี้ที่เขาแก้ไปนะ ก็มีเกาะลึกลับครับ ตอนนี้ตกเขียวได้เกลือเลยครับ ผมได้มาเพียบเลยไอตัวหาเนี่ย <laughs> เพียบเลย แล้วก็หุบเขาเขตร้อนรู้สึกว่าจะแก้เหมือนกันนะครับเนี่ยเอาปลาเข้ามาแล้วเนี่ย คือผมลองไลฟ์สดแล้วเมื่อวานลองถามมา เขาบอกว่าเกาะลึกลับกับหุบเขาเขตร้อน ผมเพิ่งลงคลิปไปได้ประมาณสามวันสี่วันเองนะแม่งแก้ bug ไปแล้ว แล้วก็ตอนนี้นะครับที่เห็นว่า bug อยู่นะครับที่ยังเหลือรอดอยู่นะ ก็จะเป็นที่นี่ครับใต้ทะเล อันนี้ยังยังใช้ได้อยู่ที่นี่ยังใช้ได้อยู่ แล้วก็วิหารชั้นสองนะครับเนี่ยก็ยังพอใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับ แต่วันนี้เราจะไปลองฟาร์มที่เกาะคลาสสิกนะครับ เกาะใหม่นะครับ ภายนอกก่อนนะ เนี่ยผมไปเกาะคลาสสิกภายนอกก่อนนะนี่ผมตกเหลือแค่ตัวเดียวยังไม่ได้ ที่เหลือได้หมดแล้ว ปลาแพงเอาเรื่องอยู่นะ ตัวเป็นแสนสองแสนนะตัวพวกเนี้ยโอกาสได้หนึ่งในหนึ่งแสนกับหนึ่งในสองแสนเนาะโอ้ถึงว่าแพงจัง โอเคครับ ผมจะ warp ไปเลยนะ ผมไม่ไม่ขับเรือแล้วกันนะ นี่ warp ตรงนี้ไปเลย Classic Island ต้องรีบมาไล่ทำ quest ตอนเนี้ยเพราะว่าดันไปกดซื้อของตรงติ๊กช็อปไปไง ต้องมาไล่ทำ quest เนี่ย เนี่ยเหลือสักได้มาสามหมื่นแล้วเมื่อวานมีหมื่นกว่าเองนะเนี่ย ผมคิดว่าแสนห้าผมไม่น่าทันนะ อย่างน้อยผมขอแค่เป็ดไม่ก็เรือก็ได้ เอ้ยเป็ดไม่ก็กระบะก็ได้ โอเค ผมจะเริ่มฟาร์มจากภายนอกก่อนนะ ผมเล็งไว้แล้วแหละ ผมจะตกแถวๆริมหาดตรงนี้นะครับผม เผื่อจะได้ secret ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ นี่นะดู คันที่ผมใช้เป็นคัน Element Rod นะครับ option เป็น Big Hunter กับ Perfection นะครับ ส่วน Bobber นะครับ ใช้เป็นบอทเอ่อ Purple Moon นะครับผมนี่ แล้วก็เพิ่ม luck สิบเปอร์เซ็นต์ตามด้วย bonus size สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ skin ไม่ได้ใส่นะ โอเค เดี๋ยวเราตีตรงนี้เลยแล้วกันนะ แถวๆนี้มุมนี้ มุมนี้ ปึ๊บ auto เลย ตอนนี้ในตัวไม่มีปลายนะ อยู่ ห้าสิบห้า ตัวของเก่า ผมเริ่มตกตอนประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับ สิบเอ็ดโมงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าประมาณ สี่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเหมือนเดิม ผมจะได้ปลากี่ตัวแล้วก็ขายได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ ดูครับเห็นป่ะสองตัวขึ้นมา สามตัวขึ้นมาฟ้าตลอดเลยมะแสดงว่า น่าจะรวยว่ะ น่าจะรวย เดี๋ยวเรากลับมาดูกันครับ โอเคครับ เรากลับมาแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวขอดูปลาก่อนได้กี่ตัว เราได้ปลามาทั้งหมดประมาณ สองพันหกร้อย กว่าตัวได้นะครับ ภายในเวลาจาก สิบเอ็ดโมงนะครับ ตอนนี้ปลาไปประมาณ สามโมงครึ่งนะครับผม ก็ตีไปสักประมาณ สี่ ชั่วโมงเกือบเกือบครึ่งนะครับ เกือบเกือบครึ่งนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเราขายได้เท่าไหร่นะครับผม ผมว่าเกาะใหม่นี่แหละก็ฟาร์มใช้ได้นะ ดูนะ ดูปลาผมได้มานะ เพราะว่าตอนนี้มันแก้ bug ไปหลายเกาะแล้ว ดูนะ เห็นป่ะ เขียวนี่นับตัวได้เลยนะเว้ย เขียวเนี่ย ส่วนใหญ่จะ rare up หมดเลยเห็นปะหายากนะเลยเห็นปะ แสดงว่าเกาะนี้ฟาร์มดีแน่นอนครับ
บ้า
เดี๋ยวเราลองกลับไปขายดู ผมว่าน่าจะเกินล้านห้าเผลอสองล้าน ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าฟาร์มดีเลย แล้วก็ขาย ทั้งหมด พึบเฮ้ย ล้านเจ็ด ไม่ขี้เล่ล้านเจ็ดนะ ล้านเจ็ดนะครับผมแล้วดูเราเหลืออีกสองตัว ตัวละ แสนสาม แสนเจ็ดแสนสามผมพอเขาเท่าพอกันเลย เก็บเก็บเก็บไม่ขายเก็บเก็บไว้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  เผื่อให้ตัวใหม่เล่นนี่ไอตัวเล็กนี่ขายไป ตัวเล็กไม่ไม่เก็บตัวเล็กไม่เก็บ ไอตัวเล็กมันมันเขียนว่าใหญ่นะแต่ว่ามันนี่นะต่างกันตั้งสามหมื่นอ่ะสามหมื่นกว่าเลยโอ้โหอันนี้มันไซส์เล็กไงมันไซส์หนึ่งจุดสามแต่เนี่ยมันหนึ่งจุดหกเห็นปะ โอเคผมขายตัวนี้ทิ้งแล้วกันปึ๊บแสนหนึ่ง เกือบสองล้านรวมๆแล้วอ่ะ ถ้าเราขายสีแดงก็คือน่าเกือบเกือบสองล้านแหละแม่แม่ก็ถึงเลย ก็ถามว่ารวยไหม ผมขอดูปลาก่อนนะก็น้ำหนักปลานี่ถ้าผมใช้คันห่วยๆดูดิ เอาสักคัน อ่ะถ้าเป็นลาวาล่ะแรกๆเลยนะถ้าเป็นลาวานะดูนะ ปลานี้ เฮ้ย ไหวทุกตัวครับแสดงว่ามือใหม่ไปได้ผมไม่ไหวแค่สามตัวเองที่เหลือไหวหมดครับโอ้โหอย่างนี้ฟาร์มสบายครับผมเนี่ย คันลาวาก็ไปได้แล้วอะเออสูอย่างนี้มือใหม่ไปได้ครับมือใหม่ไปได้เลย ไม่ต้องซีเรียสเลยเนี่ยมือใหม่ไปได้เลยโอ้โหสบายอ่ะได้ทุกตัวยกเว้นสามตัวนี้ครับที่เราอาจจะต้องมา คลิกเองไม่ได้ก็เอาไม่อยู่นะอาจจะหลุดแต่พวกเนี้ยไม่หลุดเลยนะอยู่หมด แต่ว่ามันจะช้าหน่อยนะครับผมเพราะว่า speed มันน้อย ของผมคัน top แล้วไง speed มันเยอะ มันก็เลยปลากินไว ถ้าคุณใช้คันไม่ดีมันก็จะปลากินช้าหน่อยก็อาจจะ สองพัน ตัวเงี้ยอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะ โอเคครับผมวันนี้ก็ถามถามว่าฟาร์มดีไหมผมว่าดีเลยแหละเพราะว่าเกาะลึกลับหุบเขาเคนร้อนเนี่ยมันแก้ไปแล้วไอ้นี่ก็เป็นทางอีกทางเลือกหนึ่งนะสำหรับมือใหม่นะ เกาะไอ้นี่คลาสสิกเนี่ยผมว่าควรจะไปนะครับผม โอ้แม่งสองล้านได้เลยนะเอาจริงนี่ขนาดแค่สี่ชั่วโมงครึ่งแล้วได้นะถ้าเกิดเราฟาร์มทั้งวันทั้งคืนนี่ แม่งไม่ปาไปสี่ห้าล้านหรอวะแต่ว่าอย่างว่าคัน top อะ ผมอาจจะไปที่วิหารชั้นสองก็ได้ไงแต่ว่าถ้าถ้ามือใหม่อะผมแนะนำเลยดีกว่าลาวาเยอะ <laughs> ตอนนี้ โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กด sub ผมด้วยนะ